สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับอุ้มในรายการ ว้าวดารา เห็นอุ้มนั่งอยู่ใกล้แมกไม้แบบนี้ก็เลยทำให้มีผีเสื้อมาเดินดมบนหัว และที่เห็นอุ้มสวมเสื้อผ้าสีสันสดใส ที่มาพร้อมกับใบหน้าอันเยาว์วัย เป็นเพราะว่าวันนี้เราจะต้องเอาความสดใสนี้ไปปะทะกับน้องหนูนาหนูธิดาค่ะ วันนี้น้องหนูนาหนูธิดามาถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลง Hula Hoop ซึ่งเป็นซิงเกิลเปิดตัวอัลบั้มเดี่ยวของน้องหนูนาค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปว้าวน้องหนูนาอุ้มมีเรื่องราวว้าวๆของหนุ่มๆเดอะสตาร์มาให้ได้ว้าวกันก่อนด้วย อยากดูใช่ไหม ว้าว
ดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น
ว้าว ประตูสู่ดวงดาวอย่างโครงการเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี 8 เปิดขึ้นแล้วนะคะ ซึ่งเวทีนี้ก็สร้างดาวดวงใหม่มาประดับวงการบันเทิงมากมาย ซึ่งวันนี้ว้าวดาราก็มีเรื่องว้าวๆของหนุ่มๆ หลังจากที่ได้เป็นเดอะสตาร์มาเล่าให้แฟนๆได้ฟังกันด้วยล่ะค่ะ
สำหรับเรื่องที่ว้าวที่สุดนะครับหลังจากได้เป็นเดอะสตาร์แล้วเนี่ยตูมตามคิดว่าน่าจะเป็นการได้เล่นละครเวทีสี่แผ่นดิน The Musical ครับเพราะว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากที่มันเป็นสิ่งที่ยากแล้วเราเป็นคนที่ถูกเลือกให้ขึ้นมารับบทเป็นอั้นในสี่แผ่นดิน The Musical นะครับเพราะว่า ตูมตาม บอกตรงว่าไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับการแสดงอะไรสักอย่างเลยครับแต่ว่ายัง มีคนเห็นเล็งเห็นอย่างพี่บอยคนเกียรติก็เล็งเห็นว่าเราน่าจะทำได้
เรื่องที่ว้าวที่สุดนะครับผมตั้งแต่ที่กันได้เป็นเดอะสตาร์มาเนี่ยครับก็คือเรื่องที่ การได้มีคอนเสิร์ตเดี่ยวเป็นของตัวเองครับก็คือถึงไหนถึงกันคอนเสิร์ตนะครับผมต้องบอกว่า ไม่เคยคิดเลยครับว่าชีวิตหนึ่งจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวเป็นของตัวเองนะครับผมมันเป็นความฝันเหมือนฝันที่มันเกินฝันจริงๆของเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่เมื่อก่อนนี้เคยคิดแค่ว่าอยากจะมาประกวดเดอะสตาร์แล้วก็มีเพลงเหมือนพี่ๆเขาแค่นั้นนะครับผมแต่ว่าพอวันนี้เนี่ยมีคอนเสิร์ตของตัวเองก็รู้สึกว่าดีใจครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากนะครับที่ทำให้ เด็กบ้านนอกบ้านนอกคนหนึ่งอย่างกันนะครับผมได้มีวันนี้ครับผม
ครับสำหรับเรื่องที่ว้าวที่สุดนะครับหลังจากที่ได้เป็นเดอะสตาร์นะครับโอ้โหอยากจะบอกว่า มัน ว้าวทั้งหมดเลยเพราะว่าเรามันเป็นประสบการณ์ใหม่ที่เราได้รับนะครับหนึ่งแหละคือ ได้เล่นละครเวทีครับซึ่งเราไม่เคยได้เล่นเลยครับผมก็เป็นศาสตร์การแสดงที่แบบว่าต้องใช้ทั้งพลังเสียงทั้ง acting ทั้งทุกอย่างทุกรอบสดใหม่หมดเลยมันก็เลยว้าวสำหรับเรานะครับแล้วก็มีละครเวทีสี่แผ่นดิน The Musical ครับผมก็ว้าวอีกเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็ซื้อบ้านให้คุณพ่อคุณแม่ครับ
สำหรับเรื่องที่ว้าวที่สุดนะครับ หลังจากที่สิงโตได้เป็นเดอะสตาร์นะครับก็คงจะเป็นการที่ได้ซื้อบ้านให้คุณแม่นะครับ เพราะว่ามันก็เป็นจากการที่เราได้ทำงานหลังจากที่เราจบเดอะสตาร์มาแล้วก็สร้างด้วยน้ำพักน้ำแรงของเรานะครับ แล้วก็สุดท้ายก็สำเร็จได้เป็นของขวัญให้คุณแม่ครับ ผมก็ต้องบอกว่าว้าวมากๆครับ
ว้าว ซึ่งวันนี้หนุ่มสาวชาวอีสานก็ยังไปสมัครเดอะสตาร์กันได้ ที่โรงแรมเจริญธานีขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น ส่วนหนุ่มสาวชาวเหนือเจอกันที่โรงแรมโลตัสปางสวนแก้วจังหวัดเชียงใหม่ วันเสาร์ที่ 17 ธันวาคมนี้นะเจ้า
ไปว้าวคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะอุ้มอยู่ที่กองถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลง Hula Hoop ของหนูนาค่ะ เพลงนี้นะคะถือเป็นซิงเกิลเปิดตัวอัลบั้มของน้องหนูนาค่ะ ซึ่งเป็นอัลบั้มเดี่ยวอัลบั้มแรกในชีวิตของเธอเลยเดี๋ยวจะรู้ว่าเบื้องหลังมิวสิกวิดีโอเพลงนี้เขาจะเหวี่ยงฮูลาฮูปกันมันขนาดไหนนะคะ เราไปว้าวหนูนากันเลยค่ะ
ให้รับรู้นั้นหมุนวนห้ามทำมันหล่นละโอเค ฮูลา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 ลา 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 And two and three and four หมุนหัวใจไปคนเดียวไม่เห็นมันก็สนุก จะขยับจะขยับเหงาเล่นงานใจไม่หยุด
ว้าวคุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับน้องหนูนาค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่เพราะว่าถ้ายิ้มแล้วจะเห็นรอยเหี่ยวย่นไง พี่บอกคุณผู้ชมไว้ว่าวันนี้เราจะมาประชันความสดใสกันนี่ไงที่สุดอะ
ที่สุดอะ
แต่เราเทียบเฟรมนะ 1 2 3
หนึ่งสองสาม ไม่
ทำไมอะ
ไม่เหมือนนกอะไรนะที่มันแบบ
น้องหนูนา
เก็บปลาไว้ใต้คาง
จอยเย่เย่สายเอวสายรัก
พูดถึงเรื่องของเพลงนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้มีโอกาสฟังเพลงของน้องหนูนาไม่ว่าจะเป็นเพลงจากอัลบั้มพิเศษ
ค่ะ
เพลงจากภาพยนตร์ เพลงจากละครอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
วันนี้มาในฐานะนักร้องมีซิงเกิลจากอัลบั้มเดี่ยวอัลบั้มแรกของตัวเอง
ค่ะ อือฮึ
รู้สึกยังไงบ้าง
อันนี้ตื่นเต้นมากดีใจมากเพราะว่าเราก็แบบว่า เป็นการทำงานสองแบบทั้งจากละครด้วยเป็นหนังด้วยแล้วมาทำงานในฐานะนักร้องอย่างเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกเฮ้ยตื่นเต้นดีใจเพลงของเราจะเป็นที่ถูกใจของทุกคนไหมจะเป็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะตื่นเต้นมากทุกคนทำงานหนักมากกันหนูนะหนูแบบโอ้ยขอบคุณนะคะพี่
แต่เราก็เต็มที่เนาะ
<laughs> เต็มที่ค่ะสู้ๆค่ะ
เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่อุ้มเห็นถึงความต่างนะเพลงนี้มันเป็นเพลงเร็วปกติหนูนาก็จะร้องเพลงแบบช้าๆซึ้งๆอะไรอย่างเงี้ยเพลงนี้เพลงแรกที่มันแบบเป็นเพลงเร็วคึกคัก
ค่ะ ใช่ เพลงเร็วก็อยากจะลองเห็นไหมคะเปลี่ยนลุคลงมาแดนซ์กันบ้างเปลี่ยนเป็นฮูลาฮูปมาออกกำลังกายอะไรอย่างงี้กันด้วย
และได้ทุกวัยจุดนี้
ใช่ค่ะ
ฮูลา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 ลา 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 ฮูลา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 ลา
ทำไมถึงต้องเป็นฮูลาฮูปด้วยอะคะ
ก็ฮูลาฮูปเนี่ยก็เป็นสามารถได้ทั้งออกกำลังกายใช่ไหมทุกคนก็สามารถออกกำลังกายได้ช่วงน้ำท่วมเอ้ยเราขัดบ้านปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอ้ยไม่มีอะไรทำเอาฮูลาฮูปมาปั่นไปด้วยขัดไปด้วยยังได้เลยง่ายด้วยเป็นการฟื้นฟูกำลังใจทุกคนนะคะและที่สำคัญฮูลาฮูปเนี่ยเปรียบเสมือนความรัก
จริงเหรอ
มันจะหมุนรอบตัวเราไงเธอกับฉันหมุนรอบกันไง
แล้ว นางคิดได้อ่ะฮูลาฮูปความรักหมุนรอบตัวเรางี้
ใช่ค่ะ
ซึ่งใครที่ได้มีโอกาสฟังเพลงแล้ว แล้วก็เมื่อกี้เรามีภาพบางส่วนจากมิวสิกวิดีโอไปแล้วคงจะเห็นความน่ารักสดใสเนาะ
ค่ะ
โอ้ยมันสดใสมากมันมีเด็กๆ มันมีฮูลาฮูปมีน้องหนูนาเข้าไปแจมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่สนุกมาก สนุกมากเลยน้องชายหนูนะแล้วเข้ามาแจมด้วยหรอ
จริงๆจองไว้แล้วด้วยอ่ะ
ได้
นี่ใครที่จะชอบน้องของหนูนานะ อุ้มจอง
ส่งใจไปหมุน รอบเธอ ให้เธอส่งรักกลับมาหมุนรอบฉันหน่อย มามามาชิดชิดกัน มา shake shake กัน ให้ enjoy yeah yeah สายเอวสายรักกัน
ซึ่งทั้งในมิวสิกวิดีโอแล้วก็ในเพลงนี้นะคะ มีพระเอกคู่บุญด้วย
พี่เต๋อฉันทวิชนี่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเป็นพีคนะ
ถูกค่ะ
เราต้องหึงแน่เลยว่าหนูนาทำไมทุกๆผลงานจะต้องมีพี่เต๋อของเราเข้ามาด้วยอะหนูนา
เราก็รู้สึกไม่ค่อยหึงเท่าไหร่นะ ต้องมีขึ้นด้วย
ไม่ พีคมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเธอพีคบ้างอะถ้าเกิดสมมติว่าจะเอาพี่เต๋อมาเล่นทำไมว่าพีคเป็นนางเอกแล้วหนูนาก็เป็นนักร้องแล้วพี่เต๋อก็เป็นพระเอกก็ได้อะทำไมจะต้องเป็นหนูนากับพี่เต๋อตลอด
อ่า
เหมือนพีคอยู่ไหม
ยังได้อยู่
พีคไปเหรอ
เหมือนอยู่ อันนี้พีคทะลุไปแล้ว ค่ะพี่เต๋อค่ะก็มาร่วม
หนูนา
featuring ด้วยร่วมร้องเพลงด้วยกันนะคะอันนี้พี่เต๋อก็
ค่ะ
มาช่วยหนูนามาร้องแรปด้วยโยโย่กันก็สนุกสนานนะคะแล้วก็ขอไปเอ้ยพี่เต๋อมาช่วยร้องหน่อยอะไรอย่างนี้
อืมอืม อืมอืม
มามาเข้าใจหน่อยนะมามา happy
เบรกได้อีกเบรกได้อีกเต็มที่เต็มที่ให้
มามาเข้าใจหน่อยเซ่ฉันจะไม่ติดกับที่เธอไม่ชี้
ไม่ยากไหนรักให้มาเล่นเล่นฮูลาฮู
Shake it.
ส่งใจไปหมุน รอบเธอ ให้เธอส่งรักกลับมาหมุนรอบฉันหน่อย มามามาชิดชิดกัน มา shake shake กันให้ enjoy yeah yeah เอวสายรักกันเธอ ทำตัวน่ารัก
มันยากครับคือผมอาจจะไม่ได้เป็นคนที่เอวพลิ้วหรือว่า ไม่ได้เป็นคนที่มีทักษะในการพลิ้วไหวเยอะครับผมก็เป็นแค่ผู้ชายคนหนึ่งที่เล่นฮูลาฮูปไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจะเล่นฮูลาฮูปไม่เป็นไม่เป็นไรแต่ว่ายังไงพี่ก็ยังเป็นกำลังใจให้กับพี่เต๋อเสมออะ
โอ้ยนี่พีคกับตัวบีเวอร์อะไรเนี่ย
And two and three and four ฉันจะอยู่คอยพร้อมตัว ตามสีสัน อย่าช้าพร้อมแล้วเรามาเหวี่ยงด้วยกัน One two three ส่งใจไปหมุน รอบเเธอ ให้เธอส่งรักกลับมาหมุนรอบฉันหน่อย มามามา shake shake กัน มา shake shake กัน ให้ enjoy yeah yeah สายเอวสายรักกันเถอะ ทำตัวน่ารักให้ฉันคึกคักอีกหน่อย ให้รักเรานั้นหมุนวนห้ามทำมันหล่นละโอเค
อย่าลืมนะคะฮูลาฮูปดอกจัน 1231500 ค่ะแล้วกดโทรออ่กด้วยนะคะ
นี
ฮูลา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 ลา